สวัสดีครับผมผมศรีศักดิ์สุวรรณธรรมานะครับแล้วก็นี่คือตัวอย่างแนวข้อสอบเนาะของสพฐนะครับบุคลากรทางการศึกษาที่เขาจะสอบกันในวันที่ เจ็ด วันที่ แปด เมษายนนะครับโอเคอันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมทำติวอยู่ในกลุ่มนะเอาตัวอย่างมาให้ดูเผื่อใครอยากจะติวกันต่อเดี๋ยวผมจะ ลงรายละเอียดไว้ให้ติดต่อนะครับจะมีช่องทางการติดต่อเนาะขึ้นตามหน้าจอนะครับ ใครเข้ามาดูแล้วนะคอมเมนต์ให้หน่อยว่าดูดูมาอยู่จากจังหวัดไหนนะครับคอมเมนต์ให้หน่อยแล้วก็อันเนี้ยมันจะมี ประมาณ สามสิบ ข้อนะครับแล้วก็ ใครทำข้อสอบไปพร้อมๆกับผมก็สามารถที่จะจบคลิปนะครับมาเม้นคะแนนให้ด้วยว่าเต็ม สามสิบเราได้คะแนนเท่าไหร่นะครับโอเคเราไปกันเลยนะฮะข้อหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าในการจัดการศึกษาที่รัฐจะต้องจัดให้บุคคลอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายมีสิทธิ์และ โอกาสเสมอกันในการรับการศึกษาขั้นพื้นฐานต้องไม่น้อยกว่ากี่ปีนะครับอันนี้เขียนไว้ในกฎหมายพรบการศึกษาแห่งชาติเนาะว่ารัฐจะต้องจัดให้นะครับจัดการศึกษาอย่างทั่วถึงอย่างมีคุณภาพ นะครับเป็นเวลาไม่น้อยกว่า สิบสอง ปี นะครับเขียนไว้ในมาตราสิบนะครับสิบสอง ปี นะฮะ ข้อสองครับถามว่าประธานคณะกรรมการสภาการศึกษาคือใครครับกไก่นายกขอไข่รัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับคอควายรัฐมนตรีช่วยแล้วก็งองูเลขาธิการสภาการศึกษานะครับข้อนี้ตอบอะไรครับ ประธานคณะกรรมการสภาการศึกษาคือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับตอบข้อขอไข่เนาะ ข้อสามครับข้อสามเนี่ยเขาถามว่าอะไรฮะเขาถามว่า ข้อใดไม่ใช่หลักการสำคัญของหลักการจัดการศึกษาที่บัญญัติไว้ในพรบการศึกษาแห่งชาตินะครับปีสองห้าสี่สอง ครับข้อใดไม่ใช่หลักการสำคัญก็ไก่เป็นการศึกษาตลอดชีวิตสำหรับประชาชนขอไข่ให้สังคมมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาคอควายการพัฒนาสาระและกระบวนการเรียนรู้ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง งองูสนับสนุนงบประมาณทุกรูปแบบเพื่อคุณภาพการศึกษานะครับข้อนี้ตอบอะไรครับที่ไม่ใช่หลักการสำคัญ ตอบข้ององูนะครับหลักการจัดการศึกษาตามกฎหมายตัวนี้เขียนไว้อยู่อย่างชัดเจนเลยว่ามีอยู่สามข้อด้วยกัน เนาะมีอยู่สามข้อด้วยกันหนึ่งก็คือเป็นการศึกษาตลอดชีวิตสำหรับประชาชน สองคือการศึกษานั้นจะต้องจัดให้สังคมนั้นเข้ามามีส่วนร่วมด้วยและก็สามครับการพัฒนา หลักสาระและกระบวนการเรียนรู้เนี่ยจะต้องเป็นไปอย่างต่อเนื่อง นะครับหลักจำเนาะหนึ่งคือตลอดชีวิต ถูกไหมครับสองคือสังคมมีส่วนร่วม เนาะสามนะครับการเรียนรู้เป็นไปอย่างต่อเนื่องอันนี้คือหลักจำสามอันนะเปิดเจอในข้อสอบเนาะ ข้อสี่ครับผมข้อสี่เนี่ยบอกว่าอะไรฮะหลักการจัดการศึกษาให้แก่บุคคลซึ่งมีความบกพร่องต้องจัดการศึกษาอย่างไร นะฮะ การ จัดการศึกษาให้กับคนที่มี มีความบกพร่องนะครับจะต้องจัดการศึกษาอย่างไรครับกอไก่ครับ จัดให้บุคคลมีสิทธิ์และโอกาสเสมอกัน ขอไข่ให้มีสิทธิ์และโอกาสได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นพิเศษ คอควายครับจัดรูปแบบที่เหมาะสมและคำนึงถึงความสามารถของบุคคลนั้นงองูจัดการศึกษาตามความต้องการของผู้ปกครองนะครับข้อนี้ที่ถูกต้องคืออะไร กรณีคนที่มีความบกพร่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอะไรครับร่างกายจิตใจนะครับหรือมีความพิการถูกไหมอ่าอันนี้เขาเรียกว่าคนที่มีความบกพร่องนะครับมันจะไปจัดการศึกษาให้เหมือนกับคนทั่วไปไม่ได้ เนาะคือโดยทั่วไปเนี่ยนะครับการจัดการศึกษาเนี่ยถ้าเป็นคนที่ปกติครบสามสิบสองประการใช่ไหมฮะก็จะต้องได้รับการศึกษาอย่างเสมอภาคกันมีสิทธิเท่าเทียมกันทั้งหมดแต่กรณีนะครับเด็กที่มีความบกพร่องเนี่ย นะครับกฎหมายเขียนไว้ว่าจะต้อง จัดการศึกษาในรูปแบบพิเศษให้แก่เขา โอเคไหมอันนี้ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ ต่อมาครับข้อ ข้อห้าเนาะข้อห้าเนี่ยเขาบอกว่าหลักการจัดการศึกษาให้แก่บุคคลที่มีความสามารถพิเศษต้องจัดการศึกษาอย่างไร นะครับช้อยเดียวกันกับเมื่อกี้เลยก็คือกอไก่จัดให้เสมอภาคกัน ขอไข่นะครับ จัด มีสิทธิ์และโอกาสได้รับการศึกษาเป็นพิเศษ คอควายครับจัดรูปแบบที่เหมาะสมคำนึงถึงความสามารถของบุคคลนั้นงองูจัดการตามความต้องการของผู้ปกครองข้อนี้ตอบข้อคอควายเนาะ นะฮะตอบข้อคอควายครับหลัก เนี่ยครับตรงนี้ผมว่าน่าจะออกข้อสอบ นะฮะ เป็นข้อสอบได้ เนาะอ่ะสรุปให้ฟังงี้ กฎหมายการศึกษาแห่งชาติเนี่ยเขียนไว้สามแนวทางในการ ในในการจัดการศึกษาสำหรับคนสามประเภทนะครับประเภทแรกเนี่ยนะครับประเภทที่หนึ่งเนี่ยคือคนปกติคือคนทั่วไปคนทั่วไปเนี่ยก็คือจะต้องได้รับการศึกษาอย่างมีสิทธิและความโอกาสเนี่ยเสมอภาคกันอันนี้คือคนปกติ นะครับคนประเภทที่หนึ่งคือคนทั่วไปเลย โอเคไหมอันที่สองคือคนที่มีความบกพร่องเช่นบกพร่องทางด้านร่างกายสติปัญญาหรือบกพร่องในความพิการนะครับขออนุญาตนะหูหนวกตาบอดเป็นใบ้หรืออะไรก็ตามนะครับเป็นเอ่ออาจจะเรื่องของสติปัญญาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความบกพร่อง กรณีอย่างเงี้ยจะต้องจัดการศึกษาให้เขานะครับได้ได้รับการศึกษาแบบเป็นรูปแบบพิเศษ นะครับ อันที่สามคือบุคคลที่มีความสามารถพิเศษอ่าอย่างเช่นอาจจะเป็นคนที่เป็นเด็กที่ มีความเก่งตั้งแต่เด็กนะครับอ่า แบบมีความเก่งสติปัญญาเฉลียวฉลาดซึ่งมันเรียนพร้อมกับเด็กที่อายุเท่าๆกันไม่ได้อะนะครับจะต้องจัดการศึกษาให้เหมาะสม กับกับเด็กคนนั้นนะครับเป็นโดยที่คำนึงถึงความสามารถว่าเขาเก่งเรื่องไหนเขาเก่งด้านไหนนะครับก็จัดให้มันเหมาะสมกับบุคคลเหล่านั้นนะครับก็จะมีสามรูปแบบที่ผมคิดว่ามันออกข้อสอบได้โอเคไหมไปข้อหกครับผม ข้อหกเนี่ยบอกว่าอะไรครับการศึกษาตลอดชีวิตคือการศึกษาที่ผสมผสานระหว่างการศึกษาในระบบการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยโดยมีจุดประสงค์ตรงกับข้อใดนะครับ อ่ากฎหมายมันเขียนบอกว่าการศึกษาตลอดชีวิตเนี่ย มันคือการศึกษาที่ผสมผสานระหว่างการศึกษาสามแบบนะครับการศึกษาในบ้านเราปัจจุบันมีสามแบบเนาะแบบแรกคืออะไรครับการศึกษาในระบบ นะครับสองการศึกษานอกระบบสามการศึกษาตามอัธยาศัย นะครับก็จะมีอยู่สามแบบด้วยกันทีนี้เขาบอกว่าการศึกษาตลอดชีวิตเนี่ยมันคือการผสมผสานระหว่างไอ้สาม สามอันเมื่อกี้นะครับโดยมีวัตถุประสงค์ตรงกับข้อใด นะครับตรงกับข้อใดที่สุด คนนี้ตอบอะไรครับ อืม คราวนี้ตอบข้อคอควายครับการศึกษาตลอดชีวิตเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตนะครับก็จะเป็นหลักการจัดการศึกษาเนาะอันนี้น่าจะอยู่ในพรบการศึกษาแห่งชาติ นะครับ ใครใส่คำตอบใส่คอมเมนต์มาได้เลยนะถ้าใครอยากจะทำข้อสอบไปพร้อมๆกัน นะครับผม จะได้จะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเนาะ ต่อมาครับ ข้อเจ็ดครับบอกว่าการแบ่งส่วนราชการในส่วนกลางของกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นไปตามพระราชบัญญัตินี้ นะฮะโดยให้มีหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ข้อใดไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็นพรบ ระเบียบบริหารราชการของกระทรวงนะครับเขาบอกว่าการจัดระเบียบ ของกระทรวงเนี่ยนะฮะการจัดระเบียบของกระทรวงเนี่ยเขาจัดให้มีหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ขึ้นตรง กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับข้อสอบถามว่าแล้วใครที่ไม่เกี่ยวข้องเออใครที่ไม่เกี่ยวข้องก็ไก่ครับ สำนักงานปลัดกระทรวงและสำนักนายกรัฐมนตรี ขอไข่สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาขอควายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานงองูสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับคนนี้ง่ายมาก ตอบข้อกอไก่ ที่ไม่ใช่ นะครับที่ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระทรวงศึกษาธิการเลยนะครับเพราะว่าเขาก็จะมีฐานะเป็นกระทรวงเหมือนกันนะครับก็จะไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับข้อเจ็ดนี้เราตอบตอบข้อกอไก่นะครับอ่ะ ไปดู นะครับ มาตราสิบเนาะเขียนบอกว่าการแบ่งส่วนราชการเนี่ยภายในกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับก็ก็จะมีอะไรบ้างครับมีหนึ่งครับ มีสำนักงานรัฐมนตรีนะสำนักงานรัฐมนตรีก็เหมือนเป็นเป็นออฟฟิศของรัฐมนตรีเพราะว่าเขาจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนะครับเป็นเหมือนหลังบ้านทำงานธุรการให้กับรัฐมนตรีถามว่ารัฐมนตรีคือใครรัฐมนตรีก็คือ มาจากสายการเมืองนะครับเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกระทรวงนั้นๆอืมต่อมาทุกกระทรวงจะต้องมีครับ จะต้องมีสำนักงานปลัดกระทรวง สำนักงานปลัดกระทรวงเนี่ยก็จะดูแลรับผิดชอบราชการประจำราชการทั่วไปนะครับภายในกระทรวงเป็นงานต่างๆที่ไม่ได้ระบุไว้ว่าเป็นงานของหน่วยงานไหนก็จะเข้ามาที่สำนักงานปลัดกระทรวงทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็จะมีสามองค์กรหลักที่เป็นเรื่องของการศึกษาเนาะด้านการศึกษาเนี่ยอยู่สามองค์กรด้วยกันอยู่สามอยู่เขาเรียกว่าเป็นคณะบุคคลนะครับเป็นคณะบุคคลคือหนึ่งครับหนึ่งคือเอ่อสภาการศึกษา นะครับสองคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสามคณะกรรมการการอาชีวศึกษา นะฮะอันนี้ก็จะเป็นคณะบุคคลอยู่สามองค์คณะแล้วแต่ละคณะเนี่ยก็จะมีออฟฟิศนะเขาเรียกว่าสำนักงานหรือว่าออฟฟิศนั่นแหละนะฮะเป็นหน่วยธุรการให้และไอออฟฟิศของของคณะกรรมการเนี่ยทั้งทั้งสามคณะเนี่ยก็จะมีผู้บังคับบัญชาที่ทำงานขึ้นตรงนะครับต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงโดยนะฮะเขาบอกว่าวงเล็บสอง สาม สี่ ห้าเนี่ยมีฐานะเป็นกรมและเป็นนิติบุคคลข้อสอบถามแตกออกมาอีกได้ว่าข้อใดที่ไม่มีฐานะเป็นนิติบุคคลถามได้ไหมตอบอะไรถ้าเกิดว่าถามว่าข้อใดที่ไม่มีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับก็จะต้องตอบอะไร ถ้าไม่เป็นนิติบุคคลก็คือสำนักงานปลัด ขออภัยสำนักงานรัฐมนตรีนะครับจะไม่เป็นนิติบุคคล โอเคนะครับผ่านนะ ข้อต่อมานะครับข้อต่อมาเขาบอกว่า ส่วนราชการใดที่หัวหน้าส่วนราชการไม่มีฐานะเทียบเท่าปลัดกระทรวง นะครับก็ไก่สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาขอไข่กรมส่งเสริมการเรียนรู้ขอควายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานงองูสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับ เทียบเท่าปลัดกระทรวงมีแค่สามคนเนาะในกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับใครที่ติวกับผมอยู่ในกลุ่มเนี่ยน่า น่าจะเข้าใจแล้วเพราะผมพูดบ่อยนะครับคนที่เทียบเท่าปลัดกระทรวงนะครับมีอยู่ มีอยู่สามคน อืม คืออะไรหนึ่งครับ หนึ่งคือใครครับ หนึ่งคือเลเอ่อ เลขาธิการสภาการศึกษา นะครับสองคือ อ่าสองคือเลขาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับแล้วก็สามคือเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับส่วนข้อขอไข่เนี่ยเขามีฐานะเป็นอะไรฮะ เป็นกรมครับเป็นกรมผู้บังคับบัญชาก็คือเทียบเท่าระดับอธิบดีถูกไหมฮะเพราะนั้นแล้วเนี่ยข้อเนี้ยนะครับเราถึงตอบอะไรเอ่ย อืมตอบขอไข่ครับผมกรมส่งเสริมการเรียนรู้นะครับเพราะว่าหน่วยงานนี้เนี่ยมีฐานะ เขาเรียกว่ามีฐานะเป็น เป็นกรมนะครับมีฐานะเป็นกรมโอเคนะครับ ไปต่อครับ อ้าวอันนี้ช้อยหาย เอออยู่นี่โอเค การมอบอำนาจดังต่อไปนี้ข้อใดไม่ถูกต้องเออการมอบอำนาจครับคือในการปฏิบัติราชการใช่ไหมผู้ที่เป็นเจ้าของตำแหน่งนะครับผู้ที่เป็นเจ้าของตำแหน่งเนี่ยก็จะ มีอำนาจในการสั่งอนุญาตอนุมัติต่างๆถูกไหมแต่กฎหมายก็บอกว่าในการปฏิบัติราชการเนี่ยให้มีการมอบอำนาจไว้ด้วยเพราะว่าอะไรเพราะการมอบอำนาจเนี่ยมันคือการ ลดขั้นตอนในการทำงานนะครับเพื่อความสะดวกเพื่อความรวดเร็วในการปฏิบัติราชการ คราวนี้หลักการมอบอำนาจมันเป็นยังไงครับหลักการมอบอำนาจก็คือหนึ่งครับจะต้องมีการทำเป็นหนังสือมอบไว้ว่าเรื่องนี้มอบให้ใครใครสามารถทำได้อืมจำกัดขอบเขตมากน้อยแค่ไหนในการทำ นะครับแล้วก็หลักที่ผมอยากจะให้ก็คือว่าหลักการมอบอำนาจเนี่ย คนที่อยู่บนสุดคนที่อยู่ตำแหน่งสูงกว่าสามารถมอบอำนาจให้คนที่ตำแหน่งต่ำกว่าได้เช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมอบอำนาจให้รัฐมนตรีช่วย นะครับมอบอำนาจให้ปลัดกระทรวง อย่างเงี้ยสามารถทำได้ปลัดกระทรวงมอบอำนาจให้รองปลัดมอบให้ผู้ช่วยปลัดอย่างเงี้ยทำได้นะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตนะครับมอบอำนาจให้รองให้รองผู้อำนวยการเขตหรือมอบอำนาจให้ข้าราชการคนอื่นๆที่อยู่ภายในสำนักงานเขตอันนี้ทำได้แต่ ถ้าจากตำแหน่งต่ำกว่าจะไปมอบให้ตำแหน่งสูงกว่าไม่ได้ถูกไหมครับ โอเคนะเรามาดูครับ ข้อใดต่อไปนี้มอบอำนาจไม่ถูกต้องครับอืม ก็ไก่ครับปลัดกระทรวงเนี่ยมอบอำนาจให้รองปลัดให้ผู้ช่วยปลัดหรือผู้ว่าราชการจังหวัดอันนี้ถูกต้องครับเนาะปลัดกระทรวงมอบได้ครับ มอบให้รองได้ นะฮะ มอบให้ผู้ช่วยได้มอบให้ผู้ว่าได้นะครับทำได้ เลขาธิการครับเดี๋ยวไปทีละตัวเนาะ เลขาธิการนะฮะมอบอำนาจให้รองเลขาถูกต้องครับมอบได้มอบให้ผู้ช่วยถูกต้องมอบให้ผอเขตทำได้หรือผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็ทำได้ ผู้อำนวยการเขตครับ เออมอบอำนาจให้เลขาธิการอันนี้ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะ ตำแหน่งผู้อำนวยการเขตเป็นตำแหน่งที่เล็กกว่านะครับเล็กกว่าตำแหน่งเลขาธิการก็เพราะนั้นแล้วข้อนี้ก็ต้องผิดนะครับ ข้อนี้ก็จะผิดเพราะว่าตำแหน่ง อ่าเลขาธิการเนี่ยเขาเป็นตำแหน่งสูงกว่าแล้วผู้อำนวยการเขตเนี่ยจะไปมอบอำนาจให้เขาไม่ได้นะครับข้ององูก็ถูกต้องครับผู้อำนวยการโรงเรียนครับมอบอำนาจให้ข้าราชการภายในสถานศึกษาเนี่ยก็สามารถทำได้ นะครับข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย ตอบข้อคอควายนั่นแหละ นะฮะ นะครับเพราะผอเขตเป็นตำแหน่งต่ำกว่าเลขาธิการนะครับหลักการมีแค่นี้ในการมอบอำนาจตำแหน่งใหญ่มอบให้ตำแหน่งเล็ก นะครับ ข้อสิบฮะ อ่าข้อสิบครับข้อสิบเนี่ยกฎหมายกำหนดให้มีการกระจายอำนาจการบริหารและการจัดการศึกษาในเรื่องต่อไปนี้ยกเว้นข้อใดนะครับยกเว้นข้อใดครับกอไก่ด้านวิชาการขอไข่ด้านงบประมาณคอควายด้านการกำหนดนโยบายงองูด้านการบริหารงานบุคคลและการบริหารทั่วไปนะครับข้อนี้เฉลยคือที่ ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวในการในการ ในการกระจายอำนาจนะคืออะไรครับคือการกำหนดนโยบายครับ เพราะอะไรเพราะการกำหนดนโยบายเป็นเรื่องของส่วนกลางนะครับเป็นเรื่องของส่วนกลางก็คือหลักการจัดการศึกษาเขาบอกว่านโยบายจะต้องมีความเป็นเอกภาพ แต่หลักการปฏิบัติในทางปฏิบัติเนี่ยสามารถที่จะยืดหยุ่นได้เพื่อความคล่องตัวเพื่อความเหมาะสมในแต่ละเขตพื้นที่นั้นๆนะครับแสดงว่าการกำหนดนโยบายเนี่ยเขาไม่มีการกระจายอำนาจออกมา พูดง่ายๆว่าส่วนกลางกำหนดนโยบายเรื่องอะไรทำอะไรก็ ก็ทำไปตามนั้นนะครับส่วนงานที่เขา กระจายออกมามีอยู่สี่อย่างครับอันนี้จำไว้นะเขียนไว้ในกฎหมายเลยนะหนึ่งด้านงานด้านวิชาการสองด้านงบประมาณสามด้านการบริหารงานบุคคล แล้วก็สี่ด้านการบริด้านการบริหารทั่วไป นะครับสี่อย่างที่เขามีการกระจายอำนาจออกมานะครับข้อสิบเอ็ดครับเขาถามว่าเมื่อคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการอ่ะอันนี้พรบข้อมูลข่าวสารแล้วนะ เมื่อคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการได้รับคำอุทธรณ์มิให้เปิดเผยข้อมูลข่าวสารจะต้องส่งคำอุทธรณ์ให้กับคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารภายในกี่วันครับนับตั้งแต่วันที่ได้รับนะ นับตั้งแต่วันที่ได้รับตอบอะไรครับมีเจ็ด สิบห้า สามสิบแล้วก็สี่สิบห้าวันข้อนี้ตอบ นะฮะภายในเจ็ดวันครับเออคือพรบข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันจะมีคณะกรรมการอยู่สองชุดเนาะชุดแรกเนี่ยนะครับชุดแรกเนี่ยเขาเรียกว่าคณะกรรมการ ข้อมูลข่าวสารของราชการคือเป็นคณะกรรมการชุดใหญ่เนาะกขรนะครับชื่อย่อกขร คณะกรรมการชุดใหญ่เนี่ยก็จะมีอำนาจหน้าที่ในการกำหนดทิศทางแนวทางต่างๆเกี่ยวกับ การเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของส่วนราชการของของบ้านเรา นะครับแล้วทีนี้ในดีเทลของตัวกฎหมายเนี่ยมันก็จะมีคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งคณะกรรมการชุดนี้เรียกว่าคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารคณะกรรมการชุดนี้จะมีหลายคณะนะครับการตั้งคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยนะครับตั้งได้ตามความเหมาะสมแต่อย่างน้อยก็ต้องไม่เกินสามคน และแล้วแต่ว่าเขาจะตั้งในด้านไหนเช่น คณะกรรมการชุดนี้นะครับดูแลเรื่องเกี่ยวกับการเมืองการปกครองเป็นหลักนะคณะกรรมการชุดนี้ดูแลเรื่องของเศรษฐกิจเป็นหลักถ้ามันมีข้อมูลข่าวสารที่มันเกี่ยวข้องด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะต้องวิ่งไปเข้าเออมันก็จะวิ่งไปเข้าคณะกรรมการชุดนี้ อ่า ส่วนคนที่จะพิจารณาว่าควรเข้ากับควรเข้าคณะกรรมการ สาขาไหนเนี่ยนะครับแต่ละแต่ละสาขาเนี่ยปัจจุบันน่าจะมีประมาณห้าชุดเนาะห้าชุดหรือห้า ห้าสาขา นะครับก็คือคณะกรรมการชุดใหญ่จะเป็นคนวินิจฉัยจะเป็นคนคิดว่าเอ๊ะเมื่อได้รับเรื่องอุทธรณ์เข้ามาแล้วเนี่ยจะต้องส่งงานต่อนะครับส่งงานต่อไปให้คณะกรรมการวินิจฉัยเนี่ย นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ต้องส่งภายในเจ็ดวัน นะครับต่อมาครับกรณีศึกษาครับผม กรณีศึกษาเนี่ยนายกอไก่เออนายกอไก่นายกอก้าก็ได้ <laughs> เห็นว่าข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลที่เกี่ยวกับตนส่วนใดไม่ถูกต้องตามที่เป็นจริง ให้มีสิทธิ์ยื่นคำขอเป็นหนังสือให้หน่วยงานของรัฐที่ควบคุมดูแลข้อมูลข่าวสารแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือลบข้อมูลข่าวสารนั้น ซึ่งหน่วยงานของรัฐจะต้องพิจารณาคำขอดังกล่าวและแจ้งให้นายกไก่ทราบโดยไม่ชักช้า นะครับกรณีศึกษานะ มาซะยาวเลยข้อสอบถามว่าอะไรครับกรณีที่หน่วยงานรัฐเนี่ยไม่แก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือลบข้อมูลข่าวสารให้ตรงตามที่คำขอนะครับของนายกไก่เนี่ยนะครับนายกเขามีสิทธิ์อย่างไร นะครับข้อสอบข้อนี้ออกแบบนี้จริงๆนะครับเป็นข้อสอบจริงออกแบบนี้ได้เลยเป็นเคสศึกษาว่ากรณีที่ นะครับบุคคลเนี่ย นะครับไปยื่นคำขอแล้ว นะหน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับ ไม่ทำตามกรณีแบบนี้สิทธิของประชาชน นะครับทำอย่างไรได้บ้างนะฮะกอไก่อุทธรณ์ต่อคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการขอไข่ร้องเรียนต่อคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการคอควายอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารงองูครับไปฟ้องศาลปกครองแม่มอืมเอาไงอะนะครับไม่ไม่แก้ไขไม่เปลี่ยนแปลงให้ถึงขั้นต้องฟ้องศาลปกครองไหม คนนี้ตอบอะไรครับ อยากจะอธิบายในรายละเอียดกฎหมายนะไปอุทธรณ์ครับไปอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารกรณีอุทธรณ์นะครับอุทธรณ์เนี่ยจะต้องยื่นนะครับมันจะมีสองขั้นตอน นะครับการการอุทธรณ์ผมบอกงี้นะกฎหมายตัวนี้คนจะสับสนกันเยอะการอุทธรณ์เนี่ย ผู้ที่มีอำนาจพิจารณาอุทธรณ์เนี่ยคือคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร นะครับเป็นคณะกรรมการชุดย่อยคนนี้จะมีอำนาจที่จะพิจารณาว่า เห็นสมควรเปิดเผยไม่เปิดเผยนะครับเห็นสมควรเรื่องใดก็คือเขาจะมีอำนาจในการวินิจฉัย นะครับแต่การไปยื่นเรื่องนะครับสมมุติว่ามันจะเป็นผมหาเอกสารก่อน เอออ่ะ คือสมมุติว่า เขาประชาชนเนี่ยจะไปอุทธรณ์ใช่ไหมประชาชนมีซองเอกสารนะครับมีซองเอกสารเนี่ยการไปยื่นเนี่ยเขาจะไม่เอาไปยื่นที่คณะกรรมการวินิจฉัยโดยตรงนะเขาจะต้องไปยื่นยื่นเรื่องอย่างเดียวนะยื่นเรื่องอย่างเดียวเนี่ยก็คือข้อสอบข้อเมื่อกี้จำได้ไหมข้อสอบข้อนี้ นะครับคือไปยื่นเรื่องกับคณะกรรมการชุดใหญ่ เออจะต้องไปยื่นกับคณะกรรมการชุดใหญ่แล้วคณะกรรมการชุดใหญ่ก็จะต้องพิจารณาแล้วว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคณะกรรมการชุดย่อยสาขาไหนวะ ถูกไหมอ่ะพอดูแล้วโอเคมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เศรษฐกิจของประเทศนี่หว่า ก็จะต้องส่งนะครับส่งเรื่องที่ได้รับมาเนี่ย นะครับส่งไปให้คณะกรรมการวินิจฉัยภายในเจ็ดวันซึ่งข้อสอบข้อสิบเอ็ดกับข้อสิบสองเนี่ยคนจะจำสับสนกันนะครับอย่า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 จำสับสนกัน แต่ถ้าเป็นเคสของ เคสของการร้องเรียนนะครับเคสของการร้องเรียนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในลักษณะที่ว่า ประชาชนเห็นว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ย นะครับ ปฏิบัติไม่ปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้เนาะหรือปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งที่ทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับความ เดือดร้อนได้รับความล่าช้านะครับหรือกฎหมายบอกว่าให้เปิดเผยข้อมูลแต่หน่วยงานของรัฐไม่เปิดเผยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเคสการร้องเรียน ร้องเรียนจะต้องไปร้องเรียนต่อคณะกรรมการชุดใหญ่นะครับจำภาพตรงนี้ไว้ผมออกข้อสอบแน่เพราะว่าอะไร มันออกข้อสอบหลายสนามออกอย่างนี้เลยนะครับพรบข้อมูลข่าวสารเนี่ยจุดออกข้อสอบมันมีไม่ไม่กี่จุดนะครับแล้วมันคือใจหลักสำคัญของตัวกฎหมายเลยนะครับ ผมจำไม่ได้สนามไหนไม่รู้ วันก่อนอะนานมาแล้ว ครับน้องๆไปสอบมาทักมาหาผมโอ้อาจารย์ ผมนึกว่าอาจารย์ไปสอบไปออกข้อสอบเองมันออกแบบนี้เลยช้อยก็แบบนี้เลยนะผมก็เลยตอบไปว่า คือ ใจหลักสำคัญของกฎหมายมันมีแค่นี้เออหนึ่งสิทธิของประชาชนมีอะไรบ้างตามกฎหมายตัวนี้สอง นะครับหน่วยงานของรัฐมีหน้าที่อะไร เปิดเผยข้อมูลข่าวสาร ช่องทางไหนบ้างนะครับกฎหมายเขียนไว้ก็ไปทำตามตามนั้นนะครับ ทีนี้ข้อสิบสามครับเขาบอกว่าข้อใดไม่ใช่วิธีการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารให้ประชาชนทราบก็ไก่เอาไปพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาขอไข่หน่วยงานของรัฐจัดให้ประชาชนเข้าตรวจดู ขอควายนะครับประชาจัดให้ประชาชนเข้าดูได้เป็นรายบุคคลตามหัวข้อที่ขอดูอืมหรืององูส่งไปรษณีย์ไปให้ประชาชน คราวนี้ตอบเลยครับ ที่ไม่ใช่ช่องทางการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารคือส่งไปรษณีย์ไปให้นะกฎหมายเนี่ยเขากำหนดช่องทางการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารไว้อยู่ประมาณสามที่เออไม่ใช่สิสามรูปแบบอย่างแรกคือ เรื่องของ เปิดเผยเอาไปพิมพ์ลงในราชกิจจานุเบกษาไอ้เรื่องที่ต้องเอาไปพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนานๆจะมีการเปลี่ยนแปลงทีนึงเช่นอะไรโครงสร้างอำนาจหน้าที่ครับเออบางหน่วยงานเนี่ยตั้งขึ้นมาสามสิบปี จนถึงตอนนี้อำนาจหน้าที่ก็เหมือนเดิมเห็นไหมครับมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเอาไปเปิดเผยลงในราชกิจจานุเบกษาก็เรียบร้อย ถูกไหมครับอ่าแล้วก็อะไรข้อมูลการติดต่อครับสถานที่ตั้งนะบางหน่วยงานตั้งมาสามร้อยปีก็ยังตั้งอยู่ที่เดิมอันเนี้ยไม่ไม่มันมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงไงก็เอาไปประกาศในราชกิจจานุเบกษา นะครับแต่ทีนี้อีกเคสหนึ่งก็คือหน่วยงานนะครับจัดไว้ให้ประชาชนเข้าตรวจดูได้เช่นอะไรเรื่องที่มันมีการอัปเดตอยู่เป็นประจำทุกหกเดือนทุกหนึ่งปี นะครับหรือทุกๆเดือนเนี่ยที่ประชาชนสามารถเข้าดูได้อย่างเช่นอะไรเช่นแผนงานโครงการนะครับงบประมาณในแต่ละปี นะครับว่าแต่ละปีเนี่ยหน่วยงานเรามีงบประมาณเท่าไหร่มีการวางแผนจะทำอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่อันเนี้ยเปิดเผยไว้เป็นการทั่วไปเปิดเผยไว้เปิดเผยไว้ในช่องทางไหนครับ หลักๆก็จะมีสองช่องทางหนึ่งนะครับหน่วยงานก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นศูนย์ข้อมูลข่าวสาร นะครับอาจจะเป็นคล้ายๆห้องสมุดหรือหน่วยงานไหนไม่มีไม่มีห้องไม่มีพื้นที่ก็อาจจะใช้พื้นที่มุมในมุมนึงนะครับหน้าลิฟต์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถที่จะจัดเป็นชั้นนะครับแล้วก็เอาข้อมูลข่าวสารต่างๆไปวางไว้ได้ นะครับแต่โดย ส่วนมากเลยที่ที่นิยมทำกันณปัจจุบันคือช่องทางออนไลน์หน้าเว็บไซต์ของหน่วยงาน นะครับ ข้อมูลต่างๆ ข้อมูลบุคลากรต่างๆอ่าหน่วยงานนี้มีบุคลากรชื่ออะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นการเปิดเผยไว้ให้ประชาชนเข้าไปตรวจดู นะครับ หรืออีกช่องทางนึงประชาชนสามารถที่จะเข้าไปติดต่อขอดูเป็นเรื่องเป็นเรื่องไปได้ ก็หน่วยงานของรัฐก็จะต้องจัดให้ นะครับ ก็จะต้องจัดให้เออ นะครับ โดยอาจจะเก็บค่าธรรมเนียมกรณี จะมีการสำนงสำเนาอะไรเงี้ยนะครับ เก็บได้ตามความเหมาะสมเนาะอืม ต่อมาครับ เอาเมื่อกี้ผมเฉลยยังอะ เออเฉลยแล้วนะครับ ข้อสิบสี่ครับ ข้อใดไม่ถูกต้องครับ กอไก่หน่วยงานรัฐสามารถเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในการเข้า ตรวจดูข้อมูลข่าวสารได้ เก็บได้ไหม ขอไข่ ข้อมูลข่าวสารที่รัฐจัดให้ประชาชน เข้าดูต้องมีสภาพพร้อมใช้งาน คือหมายความว่าข้อมูลข่าวสารจะต้องพร้อม ไม่ใช่ว่าต้องจัดทำขึ้นมาใหม่อ่ะ มันต้องเป็นสิ่งที่มันพร้อมให้ดูอยู่แล้ว เออ คอควายครับ ข้อมูลข่าวสารที่อาจละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหน่วยงานของรัฐ อาจไม่ต้องเปิดเผยก็ได้ ถูกไหม ถูกนะ เช่นอะไรครับ ข้อมูลบุคลากร เออ ข้อมูลบุคลากรเนี่ยมันจะมีทั้งข้อมูลที่เป็น ข้อมูลส่วนบุคคล และก็ข้อมูลที่เป็นข้อมูลของของ ของราชการครับ ข้อมูลของราชการก็อย่างเช่น นายคนนี้เนี่ยทำงานอยู่ที่หน่วยงานไหนฝ่ายไหนกองไหนเนี่ย อันนี้สามารถเปิดเผยได้ ถูกไหม นะครับ แต่ที่มันเปิดเผยไม่ได้คือเรื่องอะไร ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลของนายคนนี้นะครับ เงินเดือนนะครับ วุฒิการศึกษา ประวัติประวัติต่างๆ ประวัติการรักษา ประวัติการเจ็บป่วยนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับทรัพย์สินฐานะทางการเงินต่างๆหนี้สินต่างๆของเขาเนี่ย อันนี้มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลไม่ต้องไปเปิดเผย นะครับ เพราะถ้าเปิดเผยมันคืออะไร มันคือการไปละเมิดสิทธิของบุคคลคนนี้นะครับ กฎหมายก็ยกเว้นให้ได้ ข้อที่ไม่ถูกต้องเลยคือข้ององู นะครับ ข้ององูคืออะไร ถ้าหน่วยงานรัฐไม่เปิดเผยข้อมูลข่าวสารประชาชนสามารถร้องเรียนต่อศาลปกครองได้ อันนี้ไม่เกี่ยวกัน จะคนละส่วนกันนะครับ ก็จะคนละส่วนกัน ก็ ถ้าหน่วยงานของรัฐนะครับ อย่างที่ผมได้อธิบายให้ฟังตั้งแต่ก่อนหน้านี้ หน่วยงานของรัฐเนี่ยไม่ไม่เปิดเผยข้อมูลข่าวสารนะครับ ประชาชนเห็นว่าปฏิบัติผิดกฎหมายฉบับนี้ ก็ไปร้องเรียนต่อคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ นะครับ โอเค ข้อ สิบห้าเนาะ อจุดกจุดคจุดสจุดนะครับ หรือที่ผมจะเรียกว่า อกคส นะครับ ย่อมาจากอะไรครับ อันนี้เป็นพรบ งานบุคคลของข้าราชการครูแล้วนี่ นะครับ ออจุดกจุดคจุดสจุดเนี่ยนะครับที่เราเรียกว่ากคส อกคสนะครับ ก็คืออะไรครับ คณะอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะฮะ อกคสเนี่ยนะครับจะอยู่ประจำเขตพื้นที่การศึกษา เออคือหลักการในการบริหารงานบุคคลของครูเนี่ยเขาจะมีคณะกรรมการอยู่สองระดับด้วยกันเนาะระดับแรกเนี่ยผมเรียกว่าคณะกรรมการชุดใหญ่ก็คือกคส นะครับมีชุดเดียวถ้าเปรียบกับข้าราชการพลเรือนกคศเนี่ยก็เหมือนกพนั่นแหละนะครับก็เหมือนคณะกรรมการกพที่จะคลุมนะครับดูแลงานการบริหารงานบุคคลของข้าราชการพลเรือนทั่วประเทศนี่ที่ที่เราเรียกว่ากพแต่ในที่นี้ก็คือคณะกรรมการครูเนาะคณะข้าราชการครูเนี่ยก็จะมีกคศนี่ก็คือเป็นคณะกรรมการชุดใหญ่แล้วก็พอย่อยลงมาระดับเขตนะครับ ทั่วประเทศเรามีเท่าไหร่ครับสองร้อยสี่สิบห้าเขตใช่ไหมก็จะมีอกคสและระดับเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยประจำอยู่เขตใครเขตมันก็จะทำงานเกี่ยวกับงานบุคคลเหมือนกันเลยแต่ว่าการทำงานบุคคลของอกคสเนี่ย ก็จะอยู่ภายใต้กรอบนะครับหลักเกณฑ์ที่กคสใหญ่เขากำหนดจะละเมิดเกินนั้นไม่ได้นะครับเขากำหนดให้ทำยังไงก็ต้องทำไปตามนั้นนะครับอันนี้คือหลักงานบุคคลของของข้าราชการครูนะครับเดี๋ยวผมว่าผมพักพัก part นี้ไว้ไว้ที่ข้อนี้ก่อนดีกว่ายิ่งบรรยายยิ่งสนุกนะครับยิ่งบรรยายยิ่งสนุกยิ่งยิ่งไอ้นี่ <laughs> ยิ่งจะไม่จบสักทีนะครับอ่าฝากติดตามกลุ่มติวด้วยนะเผื่อเผื่อเผื่อใครนะครับใครอยากจะมาติวด้วยกันเดี๋ยวแอดไลน์มาต่อเดี๋ยวให้แอดมินตอบนะครับผมเดี๋ยวเราจบคลิปนี้ไว้เท่านี้เดี๋ยวเราไปต่อใน part ที่สองข้อสิบหกนะครับ